สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาเจอกับคุณลุงอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับซีรีส์ Obby เหมือนเช่นเคย แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น map Escape the Arcade Obby นะครับ Arcade ถ้าให้อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือร้านที่เป็นแบบว่าร้านเกมอ่ะแต่ว่ามันไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์นะมันเป็นเกมตู้ที่หยอดเหรียญแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใครที่เคยเล่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเคยเล่นเกม arcade แบบไหน วันนี้ต้องคุณลุงก็ต้องมาหลบหนีจากร้าน arcade ร้านนี้นะ Oh no we have been locked in the arcade let's find way out เฮ้ย เราถูกขังอยู่ในนี้ หาทางออกให้ได้ ติดในร้าน arcade สวัสดีก็ซิล่าคุงเฮ้ย obby อันนี้มีเหรียญให้เก็บอีกแล้วดิเฮ้ย find the key หากุญแจที่อยู่ในนี้เหรอ กุญแจอยู่ที่ไหน หรือว่า เอ้า เฮ้ย โดนอะไรตายอ่ะ โดนแพ็กแมนกัดเหรอ <laughs> อยู่ไหน เอ้ย นี่ไงกุญแจอยู่ข้างตู้นี้ นี่ครับ ขออนุญาตคลิก มาแล้ว ไขกุญแจ เอ้ยเปิดได้แล้ว อุ้ย โอ้โหเข้ามา ก็เจออะไรวะเนี่ย จินตนาการไม่ออก โดดเลยแล้วกัน มันเหมือนเป็นเหมือนแบบว่าราวกั้นที่มันมีแบบมีเลเซอร์เด้ อะไรเนี่ยราวกั้นอะไรอะด่าราวกั้นอะไรมันเนี่ยฮึบ ฮึบเฮ้ยมีเหรียญ หวัดดี เจอทีเล็กอีกแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้า โอ้จอยเกมไม่ผิด โอ้โดนจอยเกมไม่ได้ โอ้แล้วมันยังไม่มี checkpoint ด้วยต้องเดินตรงนี้ใหม่โอ้ my god อ่ะ นี่ไง checkpoint แล้ว เฮ้ย watch out for this decoration pop โอ้ย เฮ้ย นี่มันมาริโอคุง หรือว่าเราจะลองเก็บสักครั้งหนึ่งดี อาจจะมีเห็ดออกมา นี่ไงมีเห็ดออกมา <laughs> เฮ้ยด่านมันน่ารักมากเลย เฮ้ยรู้ทั้งรู้แหละ แต่ก็ขอยากโดนนะวันดีโพนี่เอ้ยเจอตู้เกมอีกแล้วหยอดเหรียญ โอ้โหเว้ยตู้เกมมีพิษด้วยดิ เอ้ย <laughs> มีคนตัวเหลว ไปครับ ไอ้ checkpoint ซอมบี้คุงอะไรอะ quickly อ๋อมันให้กระโดดขึ้นบนชั้นวางนะเฮ้ยตรงนี้มีเหรียญนะดิเฮ้ยไปได้เลยปะเหรียญยักษ์ไปไม่ได้ดิ โอ้ต้องโดดขึ้นข้างบนนี้โอ้มีตู้เกมด้วยตู้เกมคงไม่มีพิษนะโอ้เข้าช่องแอร์โอ้ยด่านนี้ เป็นด่านที่ มีลาวาสีฟ้าอยู่แล้วก็ต้องโดดขึ้นบนลังอ่ะ easy อุ้ยโดดเข้าท่อ โอ้โห <laughs> กลายเป็นด่านแบบ 2D มาริโอ เอ้ยมงเหรียญ เอ้ย มีเสียงดึงๆเหมือนมาริโอเลย เก็บเหรียญเอ้ยน่ารักจัด เฮ้ยมง เฮ้ยไม่ได้ เราต้อง ขึ้นมาเก็บก่อนค่อยมงให้แตกอย่าไปมงแตกโดดไม่ถึงอ่ะอ๋อมันเกิด อีกอันหนึ่งดิ เอ้า เก็บเหรียญได้แล้ว เฮ้ยเราจะเก็บอันนี้ยังไงอ่ะ อ๋อแค่เหยียบมันก็ได้แล้วเหรอเฮ้ยเราจะไปเก็บข้างบนน่ะ ได้แล้วเย้ ดึงไปครับ checkpoint โอ้โห กลวยมีกลวยอุ้ยเมื่อกี้มงแล้วแบบทิ่มลงได้ดิ easy เฮ้ยง่ายเกินเก็บธงลูดเสา <laughs> ลูดเสาธง แปลกๆลูดเสาเอ้ยออกมาข้างนอกแล้ว We are inside the video game be careful เฮ้ย เราอยู่ในตู้เกม อ้าว โอ้โห พื้นมีพิษ ไม่ทันสังเกตเลยโอ้โห พื้นมีพิษเฉยนี่พื้นลาวา พื้นลาวา โอ้จะโดดไปไงวะเนี่ย อ่ะ easy เก็บเหรียญบนลัง ไปเข้า checkpoint โอ้ยเจอพื้นลาวาอีกแล้วโอ้ยแต่อันนี้ easy โอ้เดินแค่หลบหลบกระโดดยังยากกว่าเยอะ โอ้เก็บเหรียญรัวๆเลยดูดิเราจะได้ครบ50เหรียญแล้วว่า50เหรียญเราได้อะไรอ่ะนี่50ฮะเต็ม50แล้วอ่ะเอ้า ไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็51คืออะไรอ่ะ หรือว่าเอาไปซื้ออะไรได้ไม่รู้ดิอันนี้มัน Robux ฮึบ เนี่ยเราเก็บเหรียญเกิน50แล้วมันได้อะไรปะเอ้ยเดินชนตู้เกมแล้วดูดออกไปเลยหุยลอกมาข้างนอกได้แล้ว โผล่ในห้องไหนไม่รู้โอ้โห เจอพื้นพีพิษ <laughs> พื้นมีพิษอ้าวโดนเหรอโอ้ พื้นมีพิษ พื้นที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดมันจะมีพิษนะดิ ไปแล้ว easy โอ้โหอะไรวะน่า เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เก็บได้อ้อ มันเก็บไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือปืน เนี่ย แต่มันเก็บไม่ได้เมื่อกี้เก็บแล้วตายเลยดิ ปืนมีพิษ <laughs> อ้าว โอ้เสียวว่ะ เฮ้ยออกมาข้างนอกแล้ว everything is huge let's find a way เฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมาดูใหญ่ไปหมดเลยเฮ้ยเราอยู่ในโลกตู้เกมยักษ์ เอ้า เอามาเดินได้เลยเหรอ โอ้โหตกใจสเก็ตบอร์ดไปไงเฮ้ยโดดขึ้นเชือกใช่ปะ โอ้โห พื้นมีพิษ พื้นมีพิษอีกแล้วพื้นสีชมพูซะด้วย Poison Pink Easy ฮึบแล้วไปทางไหนต่ออ๋อลงล่าง เฮ้ย เหรียญ เราโดดบนเหรียญยอดตู้เกมมาดิเอ๋ยดูดเข้าไปเลยหุยเข้ามาในตู้ We are trapped inside the coin slot เราต้องติดกับดักอยู่ในนี้เราต้องหาทางออกจากนี้ให้ได้ coin slot ไปครับหูดูดิ แบบว่าตู้เกมเนี้ยมันมีคนแบบว่าเอาเงินมาหยอดเหรียญเล่นเกมเยอะมากอ่ะมันมีทั้งแบงก์มีทั้งเหรียญ ไป easy เฮ้ย โหมีอีกห้องนึงเหรอโหห้องนี้ข้างล่างเป็นน้ำด้วย <laughs> ไอ้พื้นที่มันเลื่อนได้เฮ้ยเราเห็นแล้วเราไม่ตายแน่นอน พื้นมันเลื่อนได้อึ๊บเอ้ย อึ๊บ โอเค easy เหมือนไงเราก็แค่ดูคนอื่นเขาเล่นไปแล้วก็เล่นตามเขาเฮ้ยด่านนี้มีคนเล่นเยอะมากเอ้าตกใจนึกว่าตาย มีคนเล่น obby อันนี้เยอะมากเลยได้ยินเสียงแอะเฮ้ย มีข่าวดีเราทำได้แล้ว อ๋อ อะไรอ่ะเราออกมาจากที่นั่นได้แล้วแต่ก็มาติดในที่นี้ใหม่เหรอไอคนนี้มันบอกอุ้ยท่อมีพิษ อุ้ยกระดาษทิชชู่ ทำไมต้องมีกระดาษทิชชู่อ่ะเช็ดตูด โอ้โหต้องปีนรั้วข้ามเหรอ นี่ไม่ใช่ปีนบันไดนี้เหรอ โอเคเฮ้ย เรามาข้างนอกได้แล้วโอ้ยแล้วก็มาเจอพื้นลาวาสีฟ้าเรากระโดดเหยียบบนกล่อง ฮึบโอ้ยเราตายน้อยมากเลย obby อันเนี้ย easy เกินมันง่ายหรือว่าเราเก่งเอาดีๆ เฮ้ยไม่ใช่เราต้องปีนขึ้นบันไดขึ้นตรงนี้ ดึบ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  เฮ้ยแล้วก็เดินมาสายไฟ หูดูข้างล่างดิ ข้างล่างมัน จะบอกว่าข้างล่างมันเป็นลาวาจะเก็บอีกเหรียญหนึ่งอ่ะ กระโดดไม่ได้อ่ะคือเราต้องไปสุดสายไฟแล้วก็เดินย้อนกลับมาเหรอ โอ้โหเริ่มตรงนี้เลย แอบไกลอยู่นะเนี่ย หืบไปปีนไปปีนไปปีนไป เฮ้ยเหรียญฝั่งนู้นเราเก็บแล้วอ้าว ตกใจ เฮ้ยมันสายไฟมันเล็กมากเลย เฮ้ยมันจะตกอ่ะ ถึงอีกฝั่งได้แล้วมันมีเหรียญบ้างไม่มีเฮ้ย นี่ไงอันนี้คือทางเข้าที่เราเริ่มมาเฮ้ยมีคนเพิ่งมาเล่น โอ้โหตรงนี้ต้องโดดผ่าน พื้นมีพิษมีพิษหลากสี เฮ้ยเขา checkpoint เราเขาบอกว่าให้ปีนบันได แล้วก็เดินไปทางสายเคเบิลข้ามระหว่างตึกนะ โอ้ยขออนุญาตเอาหมัดฮุกนี่คืออะไรอ่ะ เอาหมัดฮุก <laughs> ไปแล้วครับโอ้โหนี่ไง เราต้องข้ามสายเคเบิล เราต้องเดินไปเล็กมาก ลุ้นจะจัดเฮ้ยตรงนู้นมีเหรียญนะเราจะไปเก็บ เฮ้ยเราได้เหรียญแล้ว เราโดดไม้ฝั่งหนึ่งเราก็ขึ้นบันได แล้วทำไมเราขึ้นบันไดตัวเฉียงๆวะเนี่ยขึ้นได้ เฮ้ยเราเก็บเหรียญเราอยู่บนหลังคาแล้วอุ้ยเมฆคุงโอ้โห สายไฟมีพิษ สายไฟมันไม่มีพิษหรอกมันก็ต้องมีกระแสไฟฟ้า อุ้ยโดดโดด easy เราไม่ตายเลยอะ เราตายน้อยมาก ตายน้อยมากขออนุญาตเล็งก่อนอันนี้ easy ลงบันไดลงบันได อุ้ย เฮ้ยลงมาเจอกุญแจเลย มันต้องให้เราเก็บกุญแจแน่นอน นี่ไง เราเก็บเหรียญก่อนอันนี้คืออะไรอะแมวขาขาดหมาที่สองขาแมวขาขาดไขประตูได้แล้วเฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าเย้ เราผ่านแล้วเย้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 อุ้ยไม่ยากเลยมี25ด่านสำหรับ obby map นี้นะครับก็คุณลุงก็ทำการนะครับหลบหนีจากร้านเกมมรณะได้แล้วปลอดภัยดีนะครับยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย